สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องพาพี่น้องมาเก็บบักกอกต่อจากคลิปมื้อเช้านี้เด้อจ้านี่ สาวหม่องก็ได้เก็บไปได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ พุ่นน่ะ บักกอกหล่นหลายหลายดกดกพี่น้องดกคักดกแน่ ดกกระดอกระเดีย ดกโพดดกโพ เก็บบักกอกไว้ท่าไปใส่น้ำพริกหรือว่าอั่นใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อจ้า นี่พี่น้องบักกอกใส่ตำส้มบ้านเฮานี่ล่ะ หลายเติบอยู่จ้า มันหล่นถิ่มเบิดถ้าบ่เก็บนะพี่น้องนี่ คลิปนี้สาวหม่องก็ถ่ายคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อจ้าเพราะว่าอันต่อจากมื้อเช้านี้เนาะเก็บเก็บบักกอกท่ามกลางสายหมอกพี่น้อง หมอกลงปานฝนจ้าหัวสาวหม่องก็เปียกแล้วเด้อเนี่ยพุ่นน่ะ หมอกเป็นละอองเป็นฝน หย่อมๆนี่เองเด้อเนี่ย บักกอกก็หล่นหลาย เก็บไปให้คนอยู่ในบ้านก่อนถ้าเผื่ออั่นเขาเจ้าอยากนำ ใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะ ถ้าเราบ่เก็บไปมันก็สิเน่าอยู่นี่แหล้วพี่น้อง แต่ว่าบักกอกต้นนี้หวานเด้อการันตีแล้ว คนมาเกี่ยวข้าวให้สาวหม่องเพิ่นได้ซิมแล้วเพิ่นว่าหวาน ใส่ตำบักหุ่งคือสิแซ่บ ต้นอื่นนี่มันฝาดๆตัวพี่น้องฝาดๆส้มๆอันนี้หวานจ้ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ โดยเฉพาะหน่วยสุกคักๆนี่อุ้ยบ่อยากเว้าหวาน จ้ำกับเกลือกินนี่มีแฮงกินน้ำนี่หวานลิ้นเลยพี่น้อง พุ้นน่ะหล่นเรื่อยมันจะหล่นใส่หัวสาวหม่องแน่ติเนี่ย ดกแฮงขนาดหล่นจนจะเคิงต้นแล้วก็ยังบ่ทันได้เซาดกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ดกอีหลี ดกแท้ดกว่า พุ้นน่ะอาบดินอยู่ มันอยู่กับอันเฟียงซื่อๆเด้พี่น้องแหนมอาจสิบ่เห็นหลายเพราะว่าอยู่กับเฟียง แต่ว่ากับโอ้ยเบิ่งสาวหม่องสิให้เบิ่งต้น ปานนี้ก็ยังดกอยู่เด้อพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะมีแต่หน่วยใบบ่มีเลยจ้ะ บักกอกอิหยังดกอุบาทอุเบียดแท้ซั่นดอก มามาเก็บกันต่อจ้าแบตสาวหม่องก็สิเบิดพอแบตบัดเนี้ย เก็บจักเครื่องคุก็พอละจ้ะ เอาหลายกินบ่เบิด ไปแบ่งคนในบ้านนำเพื่ออั่นเพิ่นอยาก เอ้าก็ได้เครื่องคุแล้วล่ะพี่น้อง ได้เครื่องคุแล้วจ้ะ ก็สิเก็บไปส่ำนี้ละ นี่เราก็ได้บักกอกเนาะ พู้นน่ะหล่นเต็มอยู่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่จ้ะหน่วยบักกอกน่ะ หน่วยบักกอกหน่วยเขียวๆลายๆนะจ้ะ คลิปนี้สาวหม่องก็สิปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าคลิปสั้นๆเก็บบักกอกให้พี่น้องได้เบิ่ง พุ่นน่ะกระท่อมสาวหม่องก็กลืนหมอกกลืนแล้วพี่น้องเบิ่งอุ้มพออุ้มคุมอยู่พุ่นน่ะจ้ะเห็นต้นกล้วย สาวหม่องก็จะขอลาไปก่อนเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า